สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Game's On Channel วันนี้อยู่กับคอนเทนต์เกมไรอะที่จะมาแนะนำเกมน่าสนใจให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ในคลิปนี้ขอแนะนำเกมใหม่ที่เปิดให้เล่นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา กับเกม Trek To Yomi สวมบทซามูไรในเกมแอคชั่นผจญภัยที่นำเสนอด้วยงานภาพแบบฟิล์มขาวดำให้อารมณ์ราวกับดูภาพยนตร์ Trek To Yomi ดำเนินเรื่องราวเกี่ยวกับซามูไรหนุ่มนามฮิโรกิที่สูญเสียอาจารย์ไปตั้งแต่วัยเยาว์และเมื่อชีวิตถูกผูกมัดด้วยคำปฏิญาณต่ออาจารย์ว่าจะปกป้องหมู่บ้านและพวกพ้อง เมื่อความรัก หน้าที่และการล้างแค้นไม่สามารถดำเนินไปพร้อมๆกันได้ฮิโรกิจึงต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเดินหนทางใด ตัวเกมนำเสนอในรูปแบบ3มิติด้วยมุมมองแบบด้านข้างผสานเข้ากับภาพฟิล์มสีขาวดำแบบภาพยนตร์ตามสไตล์งานภาพของคุณอากิระคุโรซาวะผู้กำกับภาพยนตร์ชาวญี่ปุ่นที่ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้กำกับหนังยอดเยี่ยมตลอดกาลในวงการภาพยนตร์ซึ่งผลงานของคุณอากิระคุโรซาวะส่งต่อแรงบันดาลใจให้หลายสิ่งหลายอย่างทั้งต่อวงการภาพยนตร์และวงการเกมก็เช่นกันซึ่งงานภาพใน Trek To Yomi ก็ถือว่าถ่ายทอดอารมณ์ในแต่ละฉากออกมาได้ค่อนข้างดีการจัดองค์ประกอบของฉากสวยงามเข้ากับเรื่องราวที่กำลังเล่าเรียกได้ว่างานภาพเนื้อเรื่องคือจุดเด่นของเกมนี้เลยส่วนระบบ gameplay ตัวเกมใช้เวลาเล่นให้จบประมาณ 5-7 ชั่วโมง มีระดับความยากให้เลือก ส่วนระบบการต่อสู้จะเน้นที่การกด combo และสวนกลับให้ถูกจังหวะ โดยระหว่างที่ดำเนินเรื่องราวไปเรื่อยๆ ก็จะเจอชิ้นส่วนที่จะช่วยบอกวิธีกด combo ใหม่ๆ เจออาวุธเสริมประเภทใหม่ ทั้งมีดสั้น ธนู และปืน เจอไอเทมตามฉากที่จะเพิ่มหลอดพลังชีวิตและค่าพลังกายให้กับตัวละครของเรา แต่ตัวเกมจะไม่ได้มีระบบอัปเกรดความสามารถที่ลงลึกมากนักโดยรวมเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องและงานภาพคือจุดเด่นของ Trek To Yomi เลยล่ะครับ ซึ่งหากใครที่ชื่นชอบในภาพยนตร์ซามูไรหรือชื่นชอบผลงานของผู้กำกับชื่อดังอย่างคุณอากิระคุโรซาวะต้องไม่พลาดเล่นเกมนี้ โดย Trek To Yomi วางจำหน่ายให้เล่นบน PS4 PS5 Xbox One Xbox Series XS PC และบนบริการ Game Pass ของทาง Microsoft หวังว่าเพื่อนๆจะได้ลองเล่นเกมที่ผมแนะนำกันนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ